ข้อที่ห้าแล้วของแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสาม มีสามข้อย่อยเนี่ย ไปดูกันทีละข้อมีอะไรบ้าง นี่ ข้อย่อยแรกนะโจทย์ข้อที่ห้าเขาบอกว่าจงเขียนแผนภาพแทนเซตต่อไปนี้เมื่อกำหนดให้ไอตัวเนี้ยอ่านว่า relative universe นะถ้าเราเรียกสั้นๆเราก็เรียกว่า universe ภาษาไทยคือเอกภพสัมพัทธ์นี่เขียนไว้ข้างล่างอยู่แล้วนะจะได้รู้จักทบทวนนะครับ เอกภพสัมพัทธ์นะเรียก universe ด้วยกันเป็นเซตของจำนวนนับเป็นเซตของจำนวนนับแปลว่าอะไรตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปเลยแต่เขาให้กำหนดมาแล้วว่าเซต A เนี่ยนะ นะเซต A เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดจุดจุดถึงสิบอ่าส่วนเซต B เนี่ยประกอบไปด้วยสมาชิก หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ดังนั้นไอ้คำว่า universe ทั้งหมดเนี่ยคือจำนวนนับทั้งหมด งั้นพอเซต A ประกอบไปด้วยตัวเลข จำนวนนับหนึ่งถึงสิบเราก็เอาหนึ่งถึงสิบไปใส่ไว้ในวงกลม อย่างนี้และวงกลมนี้มีชื่อว่าเซต A นะครับวงกลมนี้เรียกว่ามีชื่อว่าเซต A แล้วก็เราก็เติมตัวเลขให้มันครบสักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ้าวทำไมไม่เขียนเรียงกันล่ะเพราะมันมีเซต B ที่มีสมาชิกที่เป็นจำนวนนับเหมือนกันแต่ว่าไม่เหมือนกับของ A เหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างเอาล่ะเราก็ต้องเอาวงกลม B มาเขียนย่อยอย่างนี้ เป็นตัวสับเซตที่อยู่ข้างในนั่นเอง แต่ว่าเขียนในรูปของแผนภาพเวน and ออยเลอร์ นะครับนะ อันนี้เป็นเซต A เป็นเซต B เป็นสับเซตของเซต A ในลักษณะเขียนของแผนภาพเวน and ออยเลอร์เราก็ต้องมีวงกลมอย่างนี้แล้วก็เอาสมาชิก B มาใส่ในวงกลมของ B ซะประกอบไปด้วยหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าก็เสร็จข้อที่หนึ่ง ดูทันนะจ๊ะไปดูข้อที่สอง ข้อที่สองก็ เซต A มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึง สิบ เหมือนเดิม เซต B ประกอบด้วยสมาชิกเลขคี่ทั้งหมดและเซต C ประกอบด้วยสมาชิกหนึ่ง สาม ห้าเราเห็นว่าหนึ่ง สาม ห้ามันก็จะชนกันอย่างนี้ C เป็นสับเซตของ B แล้วก็ทั้ง C และ B ก็เป็นสับเซตของ A นะครับถ้าเราพูดในเรื่องสับเซตตอนนี้เราจะเอาตัวเลขมาเขียนในแผนภาพเวน and ออยเลอร์ล่ะ เราก็ เอามาจัดกลุ่มอย่างนี้ นี่ทั้งหมดคือเซต A นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไอ้จุดๆๆนี่แหละคือหก เจ็ด แปด เก้า สิบเราก็มาใส่ไว้เรียบร้อยและเตรียมแยกก็คือต่อไปเซต B เนี่ยมันมีหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าใช่ไหม เราก็ใส่วงเล็บครอบอย่างนี้ B ครอบไปแล้วหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าและเซต C ล่ะเซต C มันมีแค่หนึ่ง สาม ห้าไงก็เลยครอบย่อยอย่างนี้งั้นรูปแผนภาพเวน and ออยเลอร์ของโจทย์นี้ก็จะเป็นรูปวงกลมซ้อนกันสามวงแล้วก็มีสมาชิกที่อยู่ข้างในตามตัวเลข โอเคเสร็จแล้วข้อที่สองเรียบร้อย นะลอกทันนะลอกไม่ทันก็กดหยุดไว้ก่อนไปดูข้อที่สามย่อย ข้อสามย่อยก็เหมือนเดิม A นะก็มีหนึ่งถึงสิบ เซต B มีสมาชิกหนึ่ง สาม ห้าและเซต C มีสมาชิกสอง สี่ หกเราก็ จัดตัวเลขเข้าไปเลย นะ นี่เขียนให้ครบทั้งหมดนี่คือเซต A และเซต B ล่ะมีหนึ่ง สาม ห้าอยู่นี่ นี่คือเซต B และเซต C ล่ะก็คือสอง สี่ หกอยู่นี่และ B กับ C ไม่ได้เป็นสับเซตกันเลย นะครับไม่ได้เป็นสับเซตกันเลยนะเพราะไม่มีอะไรมาเกยกันเลยเห็นไหมนะแต่ว่า B เนี่ยเป็นสับเซตของ A และ C ก็เป็นสับเซตของ A แต่ B กับ C ไม่ได้เป็นสับเซตกันนะลูก อันนี้เขาเรียกว่าแผนภาพเวนน์แอนด์ออยเลอร์นะครับก็ จบทั้งห้าข้อสรุปให้ดูเฉลยตามนี้ นะหน้าเดียวหน้าสุดท้ายนะครับใครจะลอกก็ลอกหน้านี้ก็จบเลย นะหวังว่าลูกทุกคนก็จะทำได้นะแล้วก็จะมีแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสี่ ต่อในอีกชุดหนึ่งครับ สวัสดีครับ